ที่แอบเตือนให้รถ
อินเจีย Makita เบิ่ง ซอยเป็นการไทย
คือใบสอดออกมาสิ
แถมมานำสามใบ
หูอยู่แถม โอ้ยมันเอาไว้ทางเทิงเนาะหา
เป็นจั่งซี้แพ็กเกจดู
เอาไปเปลี่ยนเป็นแปลงกันเก่งให้ผมนะ
สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งน็อตด้านหลังมันสิมีวิธีเบิ่งแม่นแท้อยู่ ถ้ามีนี่ถ้ามีแบบเป็น สามารถ
เขากินผลิตไปยังไงเหรอ
เอาเนี่ย ปากแปรคันได้อะแท้
ว่าแนวคันคือเป็นสีว่าสมัยซุมื้อ โอ้หนักครับต่างกันครับ
เด้
มันเป็นรูปมือถือจ้าผม
ต้องลองเสียบไฟเบิ่งว่า
อันไหนบัตจิ เอาโทรศัพท์มาเห็นนะ
ดูก่อน
ป่ามาเลย
แนวจับมันจึงเอาไปขันโนนั้นมาใส่
แม่เมื่อไหร่จะทำก๋วยจั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแช่ผ้า